แล้วทรพี
เอาคือบ่มีตะหลิวล่ะ
มีแต่ทรพีพอ
โอ้ยอันนี้ล่ะเป็นลูกบ่ดี
<laughs>
เอาเฮามื้อเขาสิเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้ โอ้มื้อนี้สวัสดีครับพี่น้อง
อืม
คอย ผมเซฟ
เซฟ
เซฟตะหลิวเพ่ก็เลยต้องได้ใส่ทรพีแทนเด้อพี่น้อง
อืมโอ้
ลูกลาป๊าดลูกลาก็จังมันเป็นสาว
จ้าพอ
อืม
ได้แนวพอผู้ดีผู้จบผู้ไข่
อืม อืม
พี่น้องครับการเฮ็ดทอดไข่
อืม
ทอดไก่เกี่ยวนั่นเฮาสิมาเฮ็ดเล่นๆหัวๆบ่ได้เด้
ไม่ไม่ไม่
หนึ่ง โอ้โอ้ย หนึ่งต้องมีกระทะที่ดี
อ่า
บ่มีตะหลิวทรพีมี
อืม
ทรพีคืออย่างพอ
นี่ละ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 อันนี้ละคือทรพี
มีเนรคุณบ่
บ่มีมันนี่ละคุณ <laughs> บ่มี ใส่น้ำมันพี่น้อง
ใส่เลย
เออ
พอพอพอ
ใส่น้ำมันไป
เออ
ลูกลูกมานี่ลูกแล้วมาละคนเก่ง
อืม
พ่อเฮ็ดแนวกินสู้กินนี่นะยะขี้ข้านมาเบิง
อืม
ใหญ่มากสิได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดให้ลูกให้ผัวสิแตก
อืม
โอ้เฮ็ดให้ลูกให้ผัวกิน
อืม
อีหลาเบิงได้เฮ็ดจังไดเฮาสิฮู้จักว่า
อืม
น้ำมันมันฮ้อนหรือบ่ฮ้อน
อืม
มือจุ่มพอ
โอ้ยมันก็โอ้ยมันก็ ดาดโพ่งตายตัวเนาะ อีหลาเบิงเด้อคนเก่งนี่มันสิใสเก่งเลงจริงเลง
บ่เอาผัวได้บ่พอ
บ่เอาผัวสิเฮ็ดหยังซะบัดนี้
ให้พ่อให้ได้กิน
โว้ยกูก็ตายทันตัวเนาะ
อืม
เออเอาลูกเอาผัวตัวน้อยเอาลูกเอาผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวตัวหลานนี่ทอดไข่มันเป็นคนอันแรกก็พ่อสิสอน
อืม
พ่อนี่เป็นเชฟมาจาก ประเทศเกาหลีพุ่นเด้ เออ
ไปอยู่
เกาหลีเหนือของพ่อน่ะ ของพ่อน่ะอยู่
<laughs>
เนี่ย
เหนือแมนื
อ ม
ห่อนไปพอมือจุ่มเนี่ย
เฮ้ยบ่แม่นฮ้อนนี่เฮาต้องเบิ่งแล้วมันสิใสเกงเลงมันจะบ่มีฟดบ่มีหยังขึ้นมามันสิจริงตอนนี้มันยังมีฟดขึ้นมาอยู่บ่มันฟดอยู่เห็นบ่นี่ เออคันมันฮ้อนปั๊บมันสิบ่มี
ภาษาไทยเอิ้นฟดเอิ้นมาอย่างพอ
มันเดือดเออ
เออท่านอยู่ตัวละ
พี่น้อง
อืม
เห็นบ่นี่ คันมันนิ่งปั๊บเนี่ยแปลว่ามันฮ้อนได้ที่แล้ว
อืม
เฮากะ
ใส่เลย
ใส่เลยเนาะล่ะเนาะ
อืม
บ่ลองหยอดเบิ่งได้พอ
ฮะ เอาบ่ลองหยอดสิหยอดกันเลย กับโอ้ยจะมันเออได้แล้วเนาะล่ะเนาะได้แล้วเนาะ
น่า
งานเออ
ใส่เลยโอ้ไม่
ว่าใหม่เด้อล่ะเด้อ
เอา
อีหล่ะคือว่าพ่ออยากกินไม่ไหม้สั่น
อืม <laughs>
อยากกินไม่ เอาแบบไม่นะพ่อนะ
ได้เลยคุณเก่ง
เอา ทอดไข่หรือต้มไข่
บ่แม่นเด้อล่ะทอดไข่ทอดไข่เกาหลีก็เป็นจังซี่ล่ะล่ะ
เออ
อีหล่าบ่เคยเห็นดอก หนาวหนาวเด้อันตอนพ่อไปอยู่เกาหลีนั่นอู้ยเกาหลีกับบ่แม่นเกาหลีใต้เกาหลีเหนือเนาะ
เป็นยังพอ เป็นยัง
เกาหลีเหนือมันหนาวกว่าเกาหลีใต้
อืม
ป่านนี้เขาพาพ่อไปพ่ออัน พ่อใหญ่คิมเนาะ
อืม
อันเฮ็ดหยังเป็นมันซั่น
อืม
คิมถามอ้าย
พอพอ
โอ้ยคิมถามพ่อนั่นบ่ไปโอ้ยกูเป็นอ้ายเลยดิ
อืม
หาพอได้นี่
โอ้ยเอา เพื่อนครับพี่น้อง
ลงสูตรเตะ
บาทนี่ เฮ้ยมาสั่นทอดไข่นี่แล้วมาสั่น
อืม
ทอดไข่ได้ยังไงมาสั่น กินดูแล้วซีแตกดูแล้วมาสั่น
ไอ้กรุณาจุไฟหน่อย
กำลังจุไฟเนี่ย
ก็ เลยบอกอัน
อืม
คิมว่าอัน ทอดไข่บ้านข่อยนี่บ่คือของเจ้าเด้ว่าซั่น
อืม
เฮ็ดจังไดไปเฮ็ดให้กินดูว่าซั่นเลยบ่ตายพอเลยบ่ตายมันเลยบ่จับพอ
อืม โอ
พอ้เลยบ่ตายฉันไม่ได้เกิดได้นะพอเนาะ
แม่น บ้านของบ้านข่อยแซ่บเฮ็ด
ฉันนางไม่ได้เกิดได้นะเนาะพอเนาะ
ยันบ่มีอีหลา
อืม
อีหลากับลูกครึ่งเกาหลีเด้ไอ้
เอาไปกับเตรียมการกันครับ
ลูกครึ่งเกาหลี
เกาหลียังพ่อ
เกาหลีกับ
เกาหลียัง
เกาหลีเหนือ
เกาหลีเหนือ
บ้านเหนือนะ
มันจะก่อให้ลำบ่เนี่ย
แซ่บแน่นอนล่ะแซ่บแน่นอน บ่แซ่บนี่มาตีโลดได้อล่ะ
ลงเครื่องหรอแม่นบ่
กินแล้วจังตีเด้บ่แม่นตีแล้วจังกิน ลางคนกิน
อันนี้เฮ็ดได้กินแท้บ่เนี่ย
เฮ็ดให้กินแท้ได้ครับพี่น้อง
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นอย่างไดครับเฮ็ดกินอีหลีเด้อครับเนี่ยบ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้อครับเนี่ย
เฮ็ดกินจริงๆเด้อบ่แม่นเฮ็ดเล่นเด้อพี่น้อง
อืม
เชฟกระทะอัน
กระทะก็บ่กล้าโยนถิ่มดอกเบิ่งทรงเนี่ยมีด้วยเดียวเนาะ
เชฟเด้อ
โอ้โหหอมทวนๆเลย
หอมหอมพอ
เห็นบ่น่ะล่ะอุ้ยพุ่นน่ะอุ้ยพุ่นน่ะอันนี้ล่ะเฮ็ดสูตรเฮ็ดให้อันพ่อใหญ่คิมกิน พอเลยรอดเนี่ยเป็นเกาหลีนั่นอันนี้ละ พ่อใหญ่คิมกินมาแล้วเว้ยดึงหูก็บ่ออกแซ่บหลาย
แซ่บคัก
น้ำลายเงี้ยโหยดโหยดเนาะได้
หอมอีหลีเด้อพี่น้องครับหอมทวนๆเลย
มันหอมเนาะ
ป๊าดสิได้กินแล้วดอนแหม
จังไหนสิพริกได้บัดเนี่ยพอ
เอา
เอา
บ่ได้ใส่พริกเด้อล่ะล่ะพริกมันก็เผ็ดตัวเนาะ โอ้ปีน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 ก็บ่ว่าปีนนะพริกพริกว่าซั่นนึกว่าใส่บักพริกซั่นดอก
โอ้ยพี่น้อง
แต่มันเผ็ดน่ะนะ
เขาเอิ้นปิ้นป่ะพ่อ
เออปีนปีนปีนล่ะ อีหล่ะต้องเบิ่งก่อนให้มันออกเหลืองๆจักหน่อยเฮาจังปีน
เลี้ยง
แม่นคันเฮาปีนตอนนี้น่ะมันสิ
แม่นครับแม่ว่าเฮ็ดคือมาปิกนิกกันว่าซั่น
แม่น
แม่นครับ แบบปิกนิกเลยครับเฮ็ด
อันแล้วพ่อโยนบ่บัดเนี่ย
โยนใส่
โยนใคร
โอ้ยบ่กล้าโยนแล้วยังบ่ได้กิน
โอ้
เอ้ยโอ้
โอ้ โอ้โอ้
เป็นตาลูกเข่งอ่ะ
เอ้ย
พ่อบอกว่าเป็นลูกเคิงเลยค่ะ
ก็แม่นสุกลุกส่วนล้นนะลูกเอ้ย
โอ้
ตั้งแต่สิได้ผัวเดี๋ยวพ่อ
ย
นั่นละนี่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 ละอันปัญหามันนี่ละนี่พ่อก็หาอยู่คือกันละผัวนี่เป็นจังไดนี่
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นพ่อก็บ่ฮู้คือกัน นี่ละนี่ละอันนะ
เอาถ้าพ่อหาผัว
โอ้บ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นพ่อเว้าไปสุทิพย์ตัวแดนมันซื้อกัน
ปากพาไปซื้อว่าติ โอ้โห อันนี้บ่แม่นเชฟกระทะห้างนะครับผมเป็นเชฟกระทะดีครับ
เอ้ยเห็นบ่พี่น้องหอมเหลียงบัดนี้
ทรพีห้างโอ้ตะหลิวห้างเดี๋ยวแต่ทรพี
เอาไฟออกจากหน่อยก่อน
โอ้
ป้าลาหอมบ่บัดนี้คนเก่งเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
หอมหวนๆอยู่ค่ะพ่อ
โอ้อื่นน้ำลายน้ำละ
แซ่บค่ะ
โอ้ยเฒ่านั่นก็บ่ทันมาแต่เฮ็ดอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าบ่ทันมาแต่หน้าอยู่แม่เขาแม่อีหลาก็บ่ทันมาแต่
อีแม่ไปใส่ขึ้นนั่นมาแท้
หน้า ไปเล่นไพ่บ่พูดนี่มันบ่แม่นเป็นไปเบิ่งงัวเอาน้ำให้งัวกิน เล่นไพ่เล่นหยังดอก
เออ
อีพ่อสอนว่าอย่าให้เล่นไพ่อย่าเล่นการพนัน
อย่าไปเล่นการพนันเด้อล่ะเด้อบ่ดีดอก
ให้เล่นแต่ผัวเขา
โอ้ยอย่าไปหาเล่นผัวเขานั่นน่ะล่ะบ่ดีล่ะอย่าไปให้เฮ็ดจังซั่นให้ผัวเขามาเล่น
ต่อยมันก่อนไปดิพ่อ
บ่ได้มันบ่แม่นค่าดองเฮาสิตก
อ่ะสมมุติได้ผัวอีกค่าดองเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
ผัวฝรั่งโลด ผัวฝรั่งค่าดองบ่แพงดอกล้านนึง ที่บ่เอาหลายดอก30ไร่ บักฝรั่งผู้นั้นต้องมีที่30ไร่
บัดนี้เฮาสิเอาลง
งั้นล้าน
เฮาสิเอาลงจั่งใด
เจ้าลงจังไดนี่ผู้เป็นห่วง นี่ผู้เป็นห่วง
เอายังลงแม่
ผู้เป็นห่วงไข่
เป็นห่วงใครย่านบ่ได้กินใครย่านถึกดิน
อย่าให้มันบินอย่าให้มันเหี่ย
อย่าให้มันบินอย่าให้มันเหี่ย
ห้ามเด็ดขาดเด้อลูกหิว
บ่มีเด้แม่ อันอีหลาถามอยู่ว่าอันคือบ่อัน นั้นแน่หั่นนะ
คือว่าพริกว่าติ
คือบ่พริกคือบ่ลอยฟ้าแน่นแหม
ลองดูลองดูอาจารย์
บ่เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
<laughs>
ค่อยพริกอันไข่อันนี้บ่เป็นแบบเขาเฮ็ดนั่นแหมเพราะว่า อันอาจารย์ที่สอนข่อยเฮ็ดแนวกิน
พ่อ
พอเฮ็ดแนวกินนี่บ่ได้สอนกัน
พ่อ
ที่
เจ้าคือบ่ติดแอร์
โอ้ยล่ะ เดี๋ยวครบมื้อนี้ได้50ล้านวิวก่อนพอสิติดแอร์มาให้อีหลาดอก มื้อนี้สิได้50ล้านวิวเด้นี่ ทอดไข่50ล้านวิวเด้
ให้ได้จาก50 ล้านวิวเด้อค่ะอีพ่อที่ติดแอร์ให้หนู
ติดแอร์ให้ติดแอร์ให้ลูกพี่น้องเบิ่งซอยกันหลายๆบัดนี้
เอา
อ้าวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ได้กินแซ่บหอม
กำลังกลมกล่อม
คนรักเสียงเพลง
อ้าวงวมปุ๊บ
ฮึบ
นี
โอ้โห
่พี่น้องเห็นบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บอ่ะซิมึงดูล่ะต้อยซิมึงจังได๋แน่
เอาเกียวอีกเอาใส่อีกเอาเกียวอีก